หมู่บ้านโป่งขาว หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก มีประชากรทั้งหมด 151 คน 41 หลังคาเรือน 48 ครัวเรือน ประชากรเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรม ทำไร่ ทำนา และรับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน หลังฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิต ชาวบ้านว่างงาน ทำให้เกิดรายได้ไม่เพียงพอ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป่งขาว ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการจัดบริการการศึกษาให้แก่เด็ก และผู้ใหญ่ ครูจึงได้จัดการส่งเสริมอาชีพเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต
เรามาประชุมร่วมกันฮะกับสมาชิกฮะ แล้วก็ ประชุมแลกเปลี่ยนกันเราจะเพาะแล้วก็เราต้องการ พันธุ์ไม้อะไรบ้างฮะแล้วก็ที่ทำรายได้แล้วก็สร้างป่าด้วยฮะ แล้วก็เราคุยกันตกลงอาโวคาโดฮะ อาโวคาโดแล้วก็พื้นที่ของกาลายาฮะอาโวคาโด ดีด้วยครับ
โดยในปีพุทธศักราช 2558 ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโป่งขาว ได้เข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ชาวบ้านสร้างรายได้จากการปลูกป่า และเป็นการเพิ่มพื้นที่ป่าให้มากขึ้น โดยครูได้จัดประชุมชี้แจงรายละเอียดการสร้างป่าสร้างรายได้ และรับสมัครสมาชิก โดยมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการครั้งแรกจำนวนทั้งหมด 25 คน สมาชิกกลุ่มสร้างป่าสร้างรายได้ มีการปลูกไม้หลายชนิดหลายระดับ ได้แก่ต้นเนียง มะขามป้อม ไผ่ ขนุน กาแฟ เพกา ชา และอาโวคาโด จากการปลูกพืชหลายชนิดพบว่า อาโวคาโดซึ่งเป็นไม้เกษตร ไม้เรือนยอดชั้นบน เหมาะสำหรับพื้นที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาที่เป็นป่าดงดิบแล้ง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,200 เมตร ต้นอาโวคาโดเจริญเติบโตได้ดี เป็นที่ต้องการของชุมชนทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน จึงเป็นผลไม้ที่ทำรายได้สูง ครูชัยวาสิทธิ์คงตั้ง ซึ่งเป็นครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโป่งขาว จึงได้จัดทำโครงการสร้างป่าเสริมรายได้ เพื่อสร้างป่าเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกที่สนใจ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 8 คน สำหรับกระบวนการดำเนินงานนั้น ครูชัยวาสิทธิ์คงตั้ง เริ่มจาก เก็บข้อมูลจากสมาชิกเพื่อดูข้อมูลในการปลูกพันธุ์ไม้ที่มีแนวโน้มในการส่งเสริมอาชีพได้ ประชุมชี้แจงแลกเปลี่ยนถึงสภาพปัญหาความต้องการของชุมชน จัดทำแผนปฏิบัติงานร่วมกับสมาชิก ประสานงานกับเครือข่ายเช่น ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงวัดจันทร์เพื่อมาอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก ในเรื่องการเพาะชำ การดูแลรักษา การปลูก การขยายพันธุ์อะโวคาโด และขอสนับสนุนยอดกล้าพันธุ์ดีจำนวน 1,000 กล้าต่อปี จัดอบรมและฝึกปฏิบัติจริง โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกันระหว่างกลุ่มสมาชิก 8 คน วิทยากร 3 คน และครูสช. 5 คน วิทยากรให้ความรู้ภาคทฤษฎีแก่สมาชิกเกี่ยวกับเรือนเพาะชำ โดยใช้สื่อวิดีทัศน์ สื่อเอกสาร สาธิตวิธีการเพาะ การปลูก การดูแลรักษา การขยายพันธุ์อะโวคาโด ให้สมาชิกทุกคนได้ฝึกปฏิบัติในเรือนเพาะชำของสชช.บ้านโป่งขาว จากนั้นสมาชิกลงมือปฏิบัติจริง โดยปลูกอะโวคาโดในแปลงปลูก ดูแลรักษาจนได้ผลผลิตออกจำหน่าย เมื่อได้ผลผลิตออกจำหน่ายแล้ว ครูประชาสัมพันธ์จำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ไม้อาโวคาโด ให้แก่ชาวบ้านในชุมชนและชาวบ้านใกล้เคียง พร้อมกับแจกต้นกล้าพันธุ์ไม้ให้สมาชิกเพื่อนำไปปลูกเพิ่มพื้นที่ป่า และนำไปปลูกเป็นอาชีพเสริมได้ ผลจากการดำเนินงานของกลุ่มในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาพบว่า กลุ่มมีรายได้จากการจำหน่ายต้นกล้า และจากต้นที่ทำการขยายพันธุ์โดยการเสียบยอด มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกปี สามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกภายในกลุ่มคนละ 2,500 บาท ต่อรอบการจำหน่าย ซึ่งเป็นการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยว ให้แก่สมาชิกได้เป็นอย่างดี
ถามว่าจะมีรายได้จากการขายอาโวคาโดเนาะเพาะกล้าแล้วก็เสียยอกเนี่ยขายได้ปีหนึ่งประมาณ2-3,000 บาท
ต่อไปนะอนาคตต่อไปน่าจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้เพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับชุมชนบ้านโป่งขาวหรือครอบครัวแต่ละครอบครัว และเหนือสิ่งเหนือใดได้เพิ่มป่านเพิ่มขึ้น
สรุปว่าโครงการอาโวคาโดสร้างป่าเสริมรายได้ 1. ชาวบ้านได้ความรู้ในการเพาะการขยายพันธุ์ในพันธุ์ที่ดีๆ 2. ชาวบ้านได้รายได้ฮะรายได้ในครอบครัวครับ 3. ได้ป่าในชุมชนครับ